รักน้องเฟิร์มนะครับ
อืม
เจ็ด
ได้คือแม่มันส่งไปคือสักพันเด้ส่งแม่
ทำอะไรอ่ะน้องเฟิร์ม ยักคิ้วก่อน ทำหน้าตาขี้เหร่ก่อน
ปีใหม่
คิ้วชนกัน
ปีใหม่วันเด็กมันจะต้อง
เอาคิ้วชนกันเร็ว
เดือนหน้าวะ ตุลาธันวาเออเดือนไหน
เราพี่ตัวรักไหมรักอะ
รักสิ น้องเฟิร์มรักเปล่ารักมากเปล่า
เออรอแล้วจาก
รักมากอะ ใส่โซ่
รักมากครับ
คุณนั่นก็มาได้
รักมากจ้ารักเย้
รักแม่เงาะป่ะเย้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
ปีใหม่วันเด็กแม่ต้องมาเจอแม่
ยจุ๊บจุ๊บ สุดๆ